สวัสดีครับ ชาว Auto Fact Hist ทุกท่าน กลับมาแล้วกับเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน รู้หรือไม่ว่ารถในตำนานอย่าง Nissan Silvia ที่ถูกขนานนามว่าเป็นเทพธิดาแห่งถนน มีเบื้องหลังการสร้างที่เต็มไปด้วยการเสียสละอย่างสุดซึ้ง ผมอาม ผู้รู้รถยนต์จะพาคุณย้อนเวลาไปพบกับความจริงที่ถูกซ่อนไว้มานาน เรื่องราวที่เริ่มต้นเมื่อวิศวกรคนหนึ่งต้องเลือกระหว่างความฝันส่วนตัวกับอนาคตของรถยนต์ที่จะเปลี่ยนโลก มันคือการตัดสินใจที่เจ็บปวดที่สุดของเขา แต่ทำไมการตัดสินใจนั้นถึงทำให้ซิลเวียกลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันตาย และการเสียสละนั้นคืออะไร ถ้าอยากรู้ตามผมมาเลยครับ ย้อนกลับไปในช่วงปลายยุค หกสิบ ยุคที่โลกยานยนต์กำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ที่นิสสันมีวิศวกรอัจฉริยะคนหนึ่ง ชื่อทาคามิ เขาเป็นหัวหน้าทีมพัฒนาโปรเจกต์ลับสุดยอดที่ชื่อว่า Project C โปรเจกต์ที่ตั้งเป้าจะสร้างรถสปอร์ตที่จะเป็นไอคอนของคนรุ่นใหม่ แต่ความฝันของทาคามิไม่ได้มีเพียงแค่การสร้างรถ เขาอยากจะสร้างรถที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการแข่งขัน รถที่เชื่อมโยงกับผู้ขับขี่ได้อย่างไร้ที่ติ และหัวใจของความฝันนั้นคือซิลเวีย รถที่เขาใช้เวลาทั้งชีวิตทุ่มเทให้กับมัน แต่ในขณะเดียวกันอีกฟากหนึ่งของโลก ความขัดแย้งด้านพลังงานก็กำลังคืบคลานเข้ามา ราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ทำให้รถสปอร์ตขนาดใหญ่ที่มีกำลังมหาศาลกำลังจะหมดอนาคต และโปรเจกต์ของเขาก็กำลังจะถูกแช่แข็งเช่นกัน แต่ทาคามิไม่ยอมแพ้เขาความจริงอันแสนโหดร้ายมาถึง ผู้บริหารระดับสูงเรียกทากามิเข้าประชุม และยื่นคำขาดว่า Project C ต้องถูกยุติลงทันที เนื่องจากไม่สอดคล้องกับทิศทางของตลาดโลกที่หันไปเน้นรถยนต์ประหยัดน้ำมัน ทากามิรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงตรงหน้า รถในฝันของเขาที่ใกล้จะสำเร็จกำลังจะกลายเป็นเพียงซากเหล็กที่ไม่มีใครเห็นค่า แต่ทากามิยังไม่หมดหวัง เขาขอโอกาสสุดท้าย โอกาสที่จะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าซิลเวียไม่ได้เป็นแค่รถสปอร์ตที่เน้นความแรง แต่คือรถที่เปี่ยมไปด้วยนวัตกรรม และความคิดที่ก้าวล้ำ เขายื่นข้อเสนอสุดบ้าคลั่ง ข้อเสนอที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน เขาเสนอที่จะลดขนาดเครื่องยนต์ลงอย่างมหาศาล ลดความแรงลงจนเหลือแค่ครึ่งเดียว และนี่เองคือจุดหักเหที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวนี้ เพราะนี่คือการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชะตาของซิลเวียไปตลอดกาล เป็นการแลกที่ยิ่งใหญ่ระหว่างกำลังกับอนาคตของรถที่เขารัก เขาต้องยอมแลกหัวใจของซิลเวียไป เพื่อให้มันมีโอกาสได้หายใจต่อไป Kiss Isio from Takami Seer. The decision taken to carry out Core Mizami Gombokas Kisofull Safi ขนาดเล็กกว่ามาก โซใส่ควา and E คูเซครั้งใหญ่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนเครื่องยนต์ แต่มันคือการยอมลดทอนศักดิ์ศรีของรถสปอร์ตลง การยอมทิ้งความฝันที่จะเป็นราชันแห่งความเร็ว และเลือกที่จะเป็นเทพธิดาแห่งความคล่องตัว แทน ทีมงานทำงานหนักอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย พวกเขาปรับแต่งช่วงล่างให้ตอบสนองได้ดีเยี่ยม ออกแบบตัวถังให้มีน้ำหนักเบา และใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่สูงสุด พวกเขาทำทุกวิถีทางเพื่อพิสูจน์ว่าแม้จะไม่มีกำลังมหาศาล Silvia ก็ยังสามารถครองใจคนได้ และผลลัพธ์ที่ได้นั้นก็ทำให้ทุกคนต้องอึ้ง เพราะสิ่งที่พวกเขาได้นั้นมันเหนือกว่าที่คาดคิดไว้มากนะ นี่ไม่ใช่แค่การเอาชีวิตรอด แต่มันคือการสร้างตัวตนใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ในที่สุดก็ถึงวันทดสอบ ทุกคนในทีมต่างลุ้นระทึก เมื่อทาคามิกดคันเร่ง แม้เสียงเครื่องยนต์จะไม่ได้คำรามกึกก้องเหมือน วี แปด ที่พวกเขาเคยฝันไว้ แต่การขับขี่ของ Silvia กลับเหนือกว่าที่ทุกคนจินตนาการไว้มากนัก ตัวรถมีน้ำหนักเบา การบังคับควบคุมแม่นยำ มันตอบสนองทุกการควบคุมของคนขับได้อย่างน่าทึ่ง มันไม่ได้เป็นรถที่เน้นความเร็วแบบทางตรง แต่มันคือรถที่เชี่ยวชาญในการเข้าโค้ง รถที่เต้นระบำอยู่บนถนนได้อย่างงดงาม เหมือนนางระบำที่เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ทีมงานทุกคนถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นตรงหน้าไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่มันคือผลลัพธ์ของการเสียสละ การก้าวข้ามขีดจำกัด และจิตวิญญาณแห่งความไม่ยอมแพ้ การทดสอบในวันนั้นทำให้ผู้บริหารระดับสูงต้องกลับไปคิดใหม่ และในที่สุดก็ตัดสินใจอนุมัติให้ Silvia ได้ไปต่อในสายการผลิต เส้นทางใหม่ของเทพธิดาแห่งถนนได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า Nissan Silvia ซี เอส พี สามสิบเอ็ด ก็ได้เปิดตัวสู่สายตาชาวโลก มันไม่ได้เป็นรถสปอร์ตที่เร็วที่สุดในยุคนั้น แต่ความสง่างาม ความสมดุล และสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร ทำให้มันกลายเป็นที่กล่าวขานในวงการยานยนต์อย่างรวดเร็ว ผู้คนหลงใหลในความงามที่เรียบง่ายของมัน หลงใหลในความรู้สึกที่ได้ขับขี่ และที่สำคัญที่สุด มันพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่ารถสปอร์ตไม่จำเป็นต้องมีกำลังงมหาศาลเสมอไป แต่จิตวิญญาณของการขับขี่ต่างหากที่เป็นสิ่งสำคัญ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา Silvia ได้ถูกพัฒนาและปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่อง มีทั้งรุ่น เอส สิบ เอส สิบเอ็ด เอส สิบสอง เอส สิบสาม เอส สิบสี่ จนกระทั่งถึง เอส สิบห้า ที่เป็นที่นิยมที่สุดในปัจจุบัน แต่ละรุ่นก็มีบุคลิกที่แตกต่างกันไป แต่สิ่งที่ยังคงอยู่เสมอคือ จิตวิญญาณของการเสียสละที่ทากามิและทีมงานได้มอบให้มันตั้งแต่แรก จิตวิญญาณแห่งการสร้างสรรค์ การปรับตัว และไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา Silvia ไม่ได้เป็นแค่รถที่สวยงาม แต่มันคือรถที่เต็มไปด้วยศักยภาพที่ซ่อนอยู่ นักแข่งรถมากมายนำ Silvia ไปเข้าแข่งขันในรายการต่างๆ และใช้มันในการแข่งรถดริฟต์ ด้วยคุณสมบัติของตัวรถที่เบา สมดุลดีเยี่ยม และสามารถ modify ได้ง่าย ทำให้ Silvia กลายเป็นรถขวัญใจนักดริฟต์ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นในรายการ ดี วัน Grand Prix หรือ Formula Drift ชื่อของ Silvia ก็มักจะถูกพูดถึงในฐานะ ราชินีแห่งการดริฟต์เสมอ ชัยชนะครั้งแล้วครั้งเล่า ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในวงการมอเตอร์สปอร์ต ล้วนมาจากพื้นฐานที่แข็งแกร่งที่ทาคามิและทีมงานได้วางไว้ การเสียสละกำลังเครื่องยนต์ในวันนั้น กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาไม่ได้สร้างรถที่เร็วที่สุด แต่สร้างรถที่เหมาะกับการขับขี่เพื่อความบันเทิงมากที่สุด รถที่ใครก็สามารถเอ็นค่าถึงได้ และรถที่ทำให้ผู้ขับขี่ทุกแต่แล้ว เรื่องราวที่น่าเศร้าก็เกิดขึ้นในยุค เก้าสิบ เมื่อวิกฤตเศรษฐกิจ ฟองสบู่แตกในญี่ปุ่น ยอดขายรถยนต์ก็ตกต่ำลงอย่างรวดเร็ว นิสสันที่กำลังประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนัก ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่เพื่ออยู่รอด การผลิตรถที่ไม่ทำกำไรอย่าง Nissan Silvia จึงถูกพิจารณาเป็นอันดับแรก ๆ ที่จะถูกยุติ อีกครั้งที่อนาคตของ Silvia กลุ่มแฟนคลับ Nissan Silvia ทั่วโลกจัดแคมเปญรณรงค์เพื่อ Save Silvia ผ่านทางอินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดีย พวกเขาบอกเล่าเรื่องราวความรักที่มีต่อรถคันนี้ ความทรงจำที่มีร่วมกับมัน และเหตุผลว่าทำไม Silvia จึงควรที่จะได้ไปต่อ ความเคลื่อนไหวนี้แพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว และสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับผู้บริหารของนิสซานข้อความจากแฟนคลับมากมาย ถูกส่งไปถึงสำนักงานกบินยาน ทุกข้อความล้วนเต็มไปด้วยความหวังและความรัก ผู้บริหารของนิสซานได้เห็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน เห็นคุณค่าที่แท้จริงของ Silvia คุณค่าที่ไม่ได้วัดด้วยยอดขาย แต่เป็นคุณค่าที่อยู่ในหัวใจของทุกคนที่รักในรถคันนี้ พวกเขาได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่ทากามิได้เสียสละไปในวันนั้น ไม่ได้สูญเปล่า แต่มันได้สร้างความผูกพันที่แข็งแกร่งระหว่างรถกับคนขับ ความผูกพันที่ไม่มีวันจางหาย ในที่สุด ผู้บริหารของนิสสันก็ตัดสินใจที่จะยุติการผลิต Nissan Silvia เอส สิบห้า ในปี สองพันสอง แต่การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความล้มเหลว แต่มันเกิดขึ้นจากความเข้าใจ พวกเขาเข้าใจแล้วว่าซิลเวียไม่ใช่แค่รถยนต์อีกต่อไป แต่มันคือจิตวิญญาณ คือตัวตน คือความทรงจำที่ไม่มีวันตาย การยุติการผลิตในครั้งนั้น จึงเป็นการให้เกียรติกับตำนาน เป็นการปิดฉากที่สมบูรณ์แบบ เพื่อรักษาสถานะของเทพธิดาแห่งถนน ให้คงอยู่ตลอดไป และนั่นเองคือเรื่องราวการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของ Nissan Silvia เรื่องราวที่สอนให้เราได้รู้ว่า บางครั้งการลดทอนก็อาจจะนำมาซึ่งสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า การยอมเสียบางอย่างไป ก็อาจจะทำให้เราได้ในสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่ากลับคืนมา หากคุณชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ช่อง Auto Fact Hist ไว้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอยากรู้เรื่องราวของรถรุ่นไหน คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ